ลองพิจารณาดูในเรื่องของไฟเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าเราขับขี่เราก็ต้องปลอดภัยในชีวิตของเรานะครับ
วันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Alphard เข้ามาอัปเกรดไฟตัดหมอกเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกจาก Aozoom รุ่น Wasp ถามลูกค้ากันเลยว่าการใช้งานเดิมมันเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็การใช้งานเดิมก็คือเราวิ่งต่างจังหวัดบ่อยนะครับ ก็อาจจะเจอสภาพไม่ว่าจะเป็นพวกหมอกพวกควันต่างๆนะครับ แล้วก็สภาพฝนอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่ามันอันตรายในการขับขี่ครับ ก็เลยอยากจะอัปเกรดไฟให้มันชัดขึ้น วิสัยทัศน์จะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายครับผม
เห็นแสงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นครับ เพราะว่าตัวแสงเองเนี่ยครับมีความสว่างทั้งไฟสีขาวแล้วก็สีเหลืองในตัวด้วย ก็มีระดับไฟสูงต่ำให้ด้วย ผมว่ามันดีครับ
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงคนที่ไฟตัดหมอกยังเป็นไฟเดิมไม่สว่างบ้างครับ
ลองพิจารณาดูครับ ใครที่ขับรถในตอนกลางคืน ตอนฝนตก หรือตอนมีหมอกอย่างเงี้ยนะครับ ลองพิจารณาดูว่าถ้าทัศนวิสัยไม่ดี ผมอยากให้ลองพิจารณาดูในเรื่องของไฟเป็นอันดับต้นๆเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราขับขี่เราก็ต้องปลอดภัยในชีวิตของเรานะครับ Aozoom Hero of Lighting